ไม่พอเราต้องอิ่มใจ
ได้ยังกินเนาะใช่เงี้ยนเนี่ย
อิ่มอกอิ่มใจไม่พอเราต้องอิ่มท้องอย่างนั้นญาติโยมที่ไม่ได้กินข้าว หรือไม่ได้รับประทานอาหารมาโยมเอ้ยตอนนี้ทาง
อามาเดียวได้ขอบคุณครับมื้อนี้ครับเอฟ ซีเฮ็ด เอฟซีอุ๋งอิงนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซีอุ๋งอิงด้วย
กรรมการทางครอบครัวแม่ครัวตัวพ่อ
แม่หนึ่งฤทัย
แม่หนึ่งฤทัย
ก็ได้ทำกับข้าว รับขายทางวัดทาง
เฮ็ดขอบคุณมาฝาก
ผู้ที่เพิ่นตัดชุดงามๆให้ดูๆเลยจ้ะ
ปากทางญาติโยม
เดี๋ยวแม่บีก็ได้กินขอบคุณด้วยกัน
หรือกับเขาก็จะไปแล้วหากินที่โยม
จ้ะแซ่บหลาย
มา
ราคาค้า
แซ่บว่าแม่บี
แซ่บจ้ะผักจุก
ขาย ก็ได้มาจับจองสถานที่
อร่อยมาก น้ำยาไปมีผักเยอะๆมีฮอต
บอกเจ้าหน้าที่เนาะ
ที่เบาครับแม่อยู่
ด้านประตูทางเข้าสองทางแล้วก็สถานที่จอดรถ
ครับสวัสดีครับ ไอ้นี่ไหม
ก็น่าจะอยู่บริเวณรอบวัดทั้งหมด ด้านในก็คงจะเป็นให้สำหรับ
พระอาจารย์โชติ
รถหมอลำ
เพิ่นฝากถามมาว่า
แล้วก็รถพระคุณเจ้าที่มาร่วมในงานได้จอด
มือเข้าสิไปเล่นอยู่
เพราะว่าวัดเราในสถานที่
เดี๋ยวก่อน
ถ้าไม่มีงานก็ถือว่ากว้างพอสมควร
มาผมก่อนนะลืมลืม
แต่ว่ามีงานแล้วแต่ละครั้งแต่ละทีมันก็แคบ อย่างนั้นก็จำเป็นที่จะให้พี่น้องญาติโยมที่ได้
เพิ่นสิเทท่องรอพระ เพิ่นเลยอยากให้แม่หน่อยครับ
นำรถ
อุ๋งอิงไป
ของท่านไปจอดข้างนอกเป็นระเบียบเรียบร้อย
จุดเทียนชัยเพิ่นแหน่ วันที่
เพราะว่าด้านในมันก็จะไม่เป็นแก่ญาติโยม
แปดมีนา หกโมงเลิกเพิ่นหก
ที่ได้มานั่งจับจองสถานที่
เอ้ยเลิกเพิ่น สี่โมงเก้านาที
ปูเสื่อ
สี่สี่โมงแรง
ปูผ้าใบ
ให้ไปตอนแรง
ปูผ้ายางนั่ง
แล้วก็ แค่ไปจุดซื้อแล้วก็
ชมหมอลำของเรา
เลยไปเล่นอยู่
อาทางด้านประตูสองฝั่งโยมก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะว่ามีกรรมการไปนั่งรอจำหน่ายบัตรที่โยมจะผ่านเข้าประตู
มื้อนั้นเขาเล่นอยู่มหาชนะชัย มื้อนั้นเขามาจากโนนอะไร
เข้ามาในงานของเรา
วันที่เจ็ด
เพื่อจะมานั่งชมมหรสพ
โนนอะไรก็ ไปนอนบ้านอยู่แล้ว
หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง
โนนอะไรก็ติดโพสีสุวรรณแล้วก็กลับไปนอนบ้านอยู่แล้ว
ตอนนี้ก็หนึ่งทุ่ม กว่าๆพี่น้องก็มาเยอะแยะมากมายหลายหน้าหลายตา
แต่ว่าน้องตื่นตายมา แรงออกไม่เพิ่นอยู่แยกอุทุมพร
ก็น่าประมาณสักสามทุ่มก็น่าจะเต็มพื้นที่อย่างนั้นโยมก็ขยับแบ่งกันนั่งเลยโยมดื้อ
วัดที่เอาพระ วันนี้ที่เอา ไอ้ลา
สถานที่มันแคบก็แบ่งกันนั่ง
วัดดินแปดมหาชนะชัย
อย่าไปหวงกันอย่าไปแย่งกัน
แล้วก็เพิ่นบอกว่า
นั่งใกล้ๆกันสักนิดหนึ่งร้อนก็ช่างมันถึงอุ่นทนเอา
ให้แม่หน่อยน่ะ คิดค่านั่นมาเลยค่าน้ำมันค่าฮีล่า เพิ่นออกให้
อโมทนาสาธุไปญาติโยมตอนนี้ก็
งานอยู่วัดนี่
ทยอยมาปิดทอง
วัด
กันเรื่อยๆขอบคุณไปยังคณะกรรมการพ่อบ้านท่านผู้ใหญ่ผู้ช่วยอบต
ศรีสมบูรณ์รัตนารามอยู่แยกสมปอยเลยไหม ที่เขาเคยไปเล่นได้ไหม ที่
ท่านกำนันแล้วก็เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
หมอนอิงกับอุ๋งอิงที่พระอาจารย์เรียกเข้า กุฏิ
ท่านสผ
สมปวยอุทุมพรบ่
ตำรวจ เจ้าหน้าที่อปพร เจ้าหน้าที่ชุดดำผู้ใหญ่ผู้ช่วย ก็ช่วยดูแลเรื่องสถานที่ที่นั่งอำนวยความสะดวก
บ้านยัง
ให้สำหรับญาติโยมที่เดินทางมาร่วมในงานโอกาสงานวันนี้ โยมมาแล้วก็ ปูที่หาที่นั่ง เพื่อรอดูหมอลำเสร็จสับเรียบร้อย
บ้าน หัวดอน
มันปวดแข้งปวดขาก็ลุกมาร่วมทำบุญกับทางวัดของเราโดยโยมเด้อตอนนี้ก็ยังเปิด
ตำบลผือฮี เออ
รอรับสายทานศรัทธาจากญาติจากโยมจากพี่
แล้วกินคำใหญ่หลาย
แยกศพปล่อย
จากน้องที่เดินทางมา
มันก็ออกสี ราศีไหลออกไปหุ่นมาได้บ่
มาแล้วก็มาสร้างบุญสร้างกุศลกันซะก่อนสร้างบุญสร้างกุศลเสร็จสับเรียบร้อยเราก็จะได้ชมมหรสพ
เออ เออยังชุ่มอ่ะ
วันนี้คงสนุกสนานเป็นแน่นอน เพราะว่าเราได้หาหมอลำวงใหญ่ ถือว่าเป็นที่โด่งดังในโลกโซเชียลตอนนี้
ครับไปเบิ่งเวลาก่อนแล้วก็เพิ่นก็ประสานมาแค่ว่า
เปิดไปบน เฟซบุ๊กเปิดไปบนทีวีก็จะเห็น
ให้ไปหน่อยเบิ่งเบิ่งดู ค่าใช้จ่ายดูแลจังไดก็ถาม
หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ทำการแสดงทุกวัน เราจะไปกำหนดวันแล้วไปหาหมอลำมันก็คงไม่ได้เราต้องสอบถามวันว่างกันซะก่อน
แต่ว่าไปนี่ เพิ่นขอเวลาประมาณ สิบห้านาที
หมอลำว่างวันไหน
แค่ไปถึงปุ๊บ
ว่างวันนั้นเราก็กำหนด งานให้มันตรงกับวันที่หมอลำว่าง
เพิ่นเฮ็ด เท่ท่องไหม เท่ท่องรอพระ
อ่าตรงนี้ก็ใช้เสียงตรงนี้นะโยมเด้อบอกบุญพี่บุญน้องมาถึงแล้วก็มาทำบุญกันเสียก่อน
เท่ท่องแล้วเขาก็ออกเลย
บูชาแผ่นทองดอกไม้ธูปเทียนเป็นตั้งเรียบร้อยบูชาสังฆทานบูชาพระไตรรอถวายพระคุณเจ้ารอรับสายทานศรัทธา อาจารย์ญาติจากโยมจากพี่จากน้องดวงไหนเดินทางมาแล้วก็ลองดูในกระเป๋าของทางก้าวเข้ามา
ครับสวัสดีครับ
ถ้าไม่ตามกำลังศรัทธาตรงนี้ก็ของงดใช้เสียง
เราต้องนิ่งๆไว้เราต้องนิ่งๆไว้
ที่ลงก่อน เดี๋ยวให้ทางกองอำนวยการเปิดเพลง
โอ้
ไปพลางๆได้พระก็นั่งหายเหนื่อยตรงนี้ก่อนเนาะ
เราต้องนิ่งๆไว้
ตะวัน
ก็เป็นห่วงแม่นะเป็นห่วงแม่เป็นห่วงแม่
แซ่บบ่จ้า
แซ่บค่ะ มาเลยค่ะ
อ้ายมันนี่คือ
อุ้ย
มันนี่คือเห็ดผมสวยแท้
ผมทรงเดียวกันเลย
บ่มันบ่แหง
เออ
เจ้ มีผู้ว่าจีพร้อม
บ่ เขาเอาน้ำซื่อๆดอก
เนาะ ก็งามเนาะ ก็สาวโสดเนาะ
รถซอกุ้งอยู่ไหนจ๊ะ
เขาแซวซื่อๆดอก
นี่จ้ารถซอกุ้ง
ไปบักคำเปียไหม
แล้วสื่อมามีไหนย่างไป
มา มึงไงเด้อ
บ่ไม่ได้ใจไงขนาดมันแซวมันแซวว่าซื้อซาลาเปาแน่บอกสิซื้อไปหยังล่ะบ่อยาก วันนี้มันว่า
ไปเขานั่งนั่นเนี่ย
ซื้อของหลายเนาะ ของหลายเนาะ
ได้ยินว่าพี่น้องเงียบไปให้เขานางน้ำแนวมาสั่นอย่ามาอย่ามา ให้เขานางน้ำแนว
บ่ฝากผู้บ่าวแล้วกินเนี่ยบ่บ่โอ๊ยบ่ได้ดอกเข้าบ้านคนหลาย
เบิ้ง เจ็ดหนา เดี๋ยวปากครับ
ว่าจะหนักคือกันอยู่ด้วยล่ะ
เดี๋ยวปากลูกเดี๋ยวปาก
พอหมูมา
เหมาะสมกันมาก
พ่อ
องค์หญิงหันหน้ามาเบิ่งทางนี้ดู
วันนี้คุณต้องช่วยเราทำอะไรนะ เพราะว่ามาอะไรเยอะนะ
ดีใจด้วยจับมือหน่อย
ต้องซอยสอดซอง
ครับ
ซอยเห็นอะไร
มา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 
เดี๋ยวถ่ายหน้าปกให้นะ
ถ่ายรูปไปนะจ้า
ให้ลูกครัวจะสร้างคอนเทนต์ให้พี่น้องเบิ่ง
ยังมีลูกพงลูก
กินข้าวกับแฟนตัวเออ
โอ้ย
เบิ่งอีหลาเบิ่งไหน
ไม่เดี๋ยวก็มาติด
สวีทยุคุณ
ติดอยู่บอก
มา
เราเลิกกัน
เลิกกับใครก่อน
อืม
คุณเลิกกับใครก่อน
เราเลิกกันเราจะบอก
เบิ่งหน้าอีหลาบ่หนึงนี่
เห็นหน้าบ่พอใจ
ในหลาบ่พอใจเหรอ
เห็นหน้าบ่พอใจ เอา
ดวงตา
เอาเพิ่งมึงมาอามาเดียวจีบพี่อุ้งหญิงอ้วนพี่อุ้งหญิงพะพี่หมอนหญิงอีหลี
ภาพลวงตา
ก็ได้ เพราะว่าเขาอยู่วงเดียวกัน
เราก็ไม่ชอบวงเดียวกันเหมือนกันค่ะ
เอ็มจีกับเบิร์ดซิตัวนี้
ลายมากเลยอ่ะ
ฮะเอ็มจีของใคร
เราชอบวงอื่นจ้ะ
อ๋อ
วงอะไรอ่ะเอ็มจีไทย
วงปะปะใช่ไหมโอ้ยออกเลยอุตส่าห์ย่อแล้วนะ
วงไหน
วงไหนปะว่าง
ปอถอ
บอถอ
อืมทำเป็นรูดี
ป้าวันไม่รู้ดีจังเลยป้าวันเนี่ยแสดงว่าป้าวันเป็น เอฟ ซี ผู้จัดการนี่นะ
ก็ผู้จัดการผู้จัดการพูดบ่อย
ล่อบ่อเด้อ
มาพี่น้องครับ
ล่อบ่อเด้อมันขวาขวา
ล่อไปล่อบอล่อบอ
นี่บอก
ล่อบอบอ
บอก
บอจะขึ้น
กับบอกก็คือบอก
อ่ะเดินแพทย์มานั่งกินแล้วไหม
อีหยัง
เจะขวางมาแม่เจะขวาง
ไม่รู้จัก
มึง
ว่าจีบก็จีบมันก็จีบไปยังไงคนเคยจีบคนน่ะ
อะไรป้าหวัน จีบจีบอะไรอีกแล้ว
มา
ผู้ชายน่ะถ้าเขาเคยจีบมั่วเขาก็จะจีบมั่วอยู่แล้วใช่ไหม
มาเรียกๆเพิ่นก็สิว่านั่นเนาะว่าเป็นตาหักให้เป็นสินะอามาเดียวนะ
อันนี้แจ่วปลาแดกหรือว่าแจ่วอะไร
น้ำปลาหวานจ้ะป้า
แจ่วปลาแดก
งงมาก
มันมีปลาแดกด้วยนะ
บ่รู้แต่ว่าอันนี้เปิดมาเป็นน้ำปลาหวาน
อันนี้เป็นน้ำปลาหวาน
กินมาครับแปะกัน
เอาไปใส่
กินมาครับแปะกินมาครับแปะ
ทิ้งผู้สาวไว้ละบัดนี้